พูดไลฟ์ยังไงให้ได้เงิน หลายคนถามว่าวันนี้ ออกมาไลฟ์แล้วก็ยังไม่ได้เงินยังไม่ปัง วันนี้ครูศิมีเทคนิคดีๆมาบอก3ข้อนะคะว่าจะทำยังไงให้เราพูดไลฟ์ได้เงินนะคะ ข้อแรกเลยสำคัญมากเราต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เราจะ มาพูดให้ใครฟังนะคะแล้วกลุ่มคนที่มาฟังเราอะค่ะ มีปัญหาอะไรนะคะ ข้อ2นะคะเราก็ต้องมา พูดหรือว่าเนื้อหาที่จะมาพูดอะค่ะต้องเป็นเนื้อหาที่จะต้องช่วยเหลือกลุ่มลูกค้าเราหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้นะคะ แล้วก็ อันต่อมาข้อที่3เลย ข้อนี้สำคัญมากเป็นหัวใจ เราจะมีเงินไม่ได้ถ้าเราไม่มีข้อนี้นั่นก็คือเราต้องมีสินค้าและบริการมาขายในไลฟ์ของเราด้วยนะคะเราถึงจะสามารถสร้างเงินจากการไลฟ์สดหน้ากล้องได้นะคะ